กระบะหลายรุ่นหลายสไตล์ รถเก๋งหลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อ สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ที่เต็นท์นิสชอปชัวร์ระยอง วันนี้หนูจะพาไปดูรถคันไหน สวยๆ ดีๆ และ ออกรถร้อยเดียว ไปดูกันเลยค่ะ นะคะหนูก็มีตอนเดียวเหนี่ยวใจสำหรับวัยรุ่นสร้างตัวมาให้ลูกค้าได้เลือกกันค่ะ วันนี้หนูมีเป็นตัวนี้เลยค่ะ Isuzu D-Max Spark Single Cab เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ปี สองพันสิบเจ็ด สีขาวสวยๆ แบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่าจะสุดคุ้มแค่ไหนกับ ตอนเดียวคันนี้ค่ะ มาดูกันเลยค่ะว่ารถของเราจะดีแค่ไหนนะคะ บอกเลยว่าเครื่องแน่น ขับลื่นเกียร์ดีนะคะ เดี๋ยวมาดูภายในกันเลยค่ะ มาดูภายในกันเลยค่ะ ภายในห้องเครื่องนะคะ โอ้โห ถึงจะเป็นตอนเดียวนะคะ แต่เครื่องกริบแน่นอน โอ้ย เครื่องกริบแน่นอนค่ะน็อตไม่มีขยับนะคะ เครื่องเดิมๆเลยค่ะ รถของเราไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนค่ะ ลูกค้าค่ะรถสภาพเดิมหมด ทุกอย่างเลยค่ะ อ่า เครื่องใหม่สะอาด เครื่องดี เกียร์ดี เครื่องแรงขับได้ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดแน่นอน คนไหนที่ได้ไปนะคะ รับรองว่าบรรทุกไปจุกๆเลยกระบะยาวใหญ่นะคะ บรรทุกได้จุกๆกันไปเลยค่ะ ลูกค้าค่ะ ถ้าสนใจนะคะ อย่าลืมทักเข้ามาที่เต็นท์นิสชอปชัวร์ระยองนะคะ หรือจะโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า เจ็ด สาม เก้า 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 นะคะ ลูกค้าเต็นท์ของเราเปิดบริการทุกวันเลยค่ะ ตั้งแต่เวลา แปดโมงครึ่งถึง ห้าโมงครึ่งถ้าลูกค้าคนไหนสนใจนะคะ เข้ามาดูรถตัวจริงได้ที่เต็นท์นิสชอปชัวร์ระยอง รถกระบะ รถเก๋ง รถครอบครัวนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจรถยี่ห้อไหนก็เข้ามาดูกันได้เลยค่ะ และอย่าลืมกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดติดตามช่วยเป็นกำลังใจให้หนูหน่อยนะคะ แล้วหนูจะเอารถดีๆสวยๆมาเสนอให้ลูกค้าอีกเช่นเดิมค่ะสำหรับวันนี้หนูต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปใหม่รถใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ